แอนว้าวโอ้โหอยู่กับของเล่นเต็มไปหมดเลย เราจะมาเปิดกล่องกัน ตัวนี้ก็คือ อะไรครับ เพนกวิน นกเพนกวินนั่นเอง เปิดปุ๊บ เป็นยังไง Go เจ้า
Penguin.
ตัวต่อไป Crow
Cow.
วัว น่ารักมาก ต่อไป นี่เรียกว่า chicken
Chicken.
มีสนามม้าด้วย สนามม้า ม้าหมุน เอ้ย อันนี้ก็วัวเหมือนกันนะครับ ดูสิเพื่อนๆ
Cow.
นี่ก็ชนถอยเหมือนกัน Dog สุนัขเขียว มีไฟด้วย
Dog.
มาแล้วตัวต่อไป Scorpion ชนถอย
Spinosaurus.
นี่อืดๆหน่อยครับ Spinosaurus เฮ้ยตัวนี้ควายนี่โคตรเฟี้ยวเลย
Buffalo.
นี่และนี่ก็ Tyrannosaurus
Tyrannosaurus.
ตัวสุดท้ายของเรา horse
Horse.
โอเคครับสำหรับนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye ฝากเพื่อนกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ bye bye